ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนกีฬามาเป็นกีฬาใหม่ชื่อ พี เอส เอ นะครับอ่า พี เอส เอ Thailand ฝากวิกเตอร์มาเติมวิชาที่พี่นุนะครับในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับฝากพี่นุฝึกให้
ปัก
สวัสดีครับ บุ๊คบอกต่อนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บุรีรัมย์นะครับ เรามาอยู่กันที่ ผมไม่รู้ชื่อที่อะไร ผมเรียกว่าบ้านพี่นุนะครับ เป็นโค้ชของผมเองนะครับ ไม่รู้พี่นุอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปก่อน นี่ไงพี่นุเจอแล้ว สวัสดีครับพี่นุ
สวัสดีครับ
ครับ ถ้าใครติดตามเพจบุ๊คบอกต่ออยู่นะครับ จะเห็นว่าเมื่อก่อนผมเล่นกีฬาสุนัขอารักขาชื่อ ไอ จี พี นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เปลี่ยนกีฬามาเป็นกีฬาใหม่ชื่อ พี เอส เอ นะครับ อ่า พี เอส เอ Thailand ช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมเดินทางท่องเที่ยวทำงานทั่วโลกนะครับ ก็ฝากวิกเตอร์มาเติมวิชาที่พี่นุนะครับ ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ ฝากพี่นุฝึกให้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เป็นตัวผมมาเติมวิชาเองนะครับ ให้พี่นุพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าวิกเตอร์เติมวิชาอะไรมาบ้าง
ไปไปลุยกันเลย
ตอนนี้นะครับผมได้เปลี่ยนวิกเตอร์มาเล่นกีฬา พี เอส เอ นะครับ ถ้าใครที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าวิกเตอร์เนี่ยมาจากกีฬาอารักขา ไอ จี พี ของ พี เอส เอ นะครับมันจะเป็นเหมือนสถานการณ์จริงมากกว่านะครับของ ไอ จี พี สุนัขจะสามารถกัดได้แค่ตรงปลอกแขนเพื่อยับยั้งแต่ใน พี เอส เอ เนี่ยสามารถกัดได้ทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขา และที่ผมมาเล่นกีฬานี้ เพราะว่าสิ่งที่เราฝึกคือเราต้องการฝึกให้สุนัขพบเจอกับสถานการณ์หลายสถานการณ์ คือจำลองสถานการณ์คล้ายๆว่าเราถูกโจมตีจริงๆ สุนัขจะต้องเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ถ้าเทียบกับ ไอ จี พี กีฬาเก่านะครับ เสน่ห์ของ ไอ จี พี มันคือการทำเหมือนเดิมแต่ทำให้ออกมาดีที่สุด จะมีแค่สถานการณ์เดียว ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือเจ้าของสุนัขจะรู้เลยทันทีว่าเขาต้องทำอะไรในแต่ละขั้นตอน ทุกอย่างตายตัวหมดแล้ว เราต้องการความ perfect ในการทำของแต่ละอย่าง ยกตัวอย่างเช่น การเดินต้องเดินเป๊ะ เวลาดมหมาต้องดมละเอียด จมูกติดพื้น ดมแบบทรงพลัง ทำงานแบบมีพละกำลัง ในส่วนของกัด ไอ จี พี ก็จะมีกัดเหมือนเดิมนะครับ เวลาเห่ายับยั้ง ถ้าเห่าดีขนาดไหน เห่าทรงพลังหรือเปล่า เห่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่า เห่าด้วยความกล้าหาญหรือเปล่า เราต้องการความเป๊ะตรงนี้ แต่ใน พี เอส เอ เนี่ยเหมือนจำลองสถานการณ์จริง สุนัขไม่จำเป็นต้องเป๊ะเท่า ไอ จี พี แต่ว่าสุนัขจำเป็นจะต้องทำงานได้ในสถานการณ์ที่เขาไม่คาดคิด และที่สำคัญเหมือนที่ผมบอกไป ไอ จี พี มีดมกลิ่นนะครับ ของ พี เอส เอ ไม่มีดมกลิ่น ซึ่งการฝึกสุนัขดมกลิ่นนะครับเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุด ไม่ใช่ไม่ชอบนะ แค่ชอบน้อยที่สุดในการฝึกสุนัขเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเปลี่ยนมาเล่นกีฬา พี เอส เอ นะครับ แล้วก็ผมคลั่งไคล้การต่อสู้ของสุนัขมากกว่าการใช้จมูกนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกีฬา พี เอส เอ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับ สาม วันที่มาเติมวิชากับพี่นุเต็มๆนะครับทุกคนก็จะเห็นความสนุกสนานที่อยู่ในวิดีโอนะครับแล้วก็กีฬาที่วิกเตอร์จะเล่นนะครับชื่อ พี เอส เอ นะครับแต่ว่าที่เราฝึกกันเนี่ยเขาเรียกว่า พี ดี ซี เหมือนเป็นเลเวลแรกของ พี เอส เอ นะครับอยากถามพี่นุว่าที่ฝึกวิกเตอร์มา สองสาม วันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกมากครับ มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งผู้ฝึกเองนะครับ แล้วก็ตัวสุนัขเอง ฝากติดตามวิกเตอร์ด้วยนะครับ เราคาดหวังว่าเราจะเป็นแชมป์นะครับ
ได้ครับแล้วก็หากใครที่สนใจกีฬา พี เอส เอ นะครับหรือกีฬาที่เป็นการอารักขาส่วนบุคคลแบบจริงๆนะครับก็ต้องติดตามที่สยาม Elite เค ไนน์ นะครับคนนำเข้า พี เอส เอ นะครับแล้วก็หากใครสนใจ Content สุนัขใช้งานแบบจริงๆนะครับหรือว่าสุนัขกีฬานะครับฝากติดตามพี่นุได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ไว้ให้นะครับติ๊งๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่นุมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ตะคอกเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยครับแม่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไปข้างบนดีกว่า มา ลองดู
ตรงตรงนี้ใช่ไหมโอ้ อ๋อ
เออ เหมือนทำท่าจะหยิบของนะครับ
เฮ้ยโอ้ตรงตูด
<laughs> คราวนี้เขาจะกลายทั้งตัวแล้ว
โอ้ย